เสียงบรรยายบทธรรมะหลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสาลวัน หลักความจริงของธรรมะดำรงอยู่เหนือกาลเวลา สภาวธรรมคือกฎธรรมชาติที่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตล้วนแต่ดำรงอยู่ภายใต้หลักการนี้ ในทางวิทยาศาสตร์ อาจกล่าวได้ว่าสภาวธรรมนี้ครอบคลุมถึงอนุภาคเล็กๆที่ประกอบกันขึ้นเป็นสสาร ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น รวมถึงวัตถุขนาดมหึมาที่มีมวลมหาศาล นอกจากนี้ยังรวมถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าสังขาร สังขารจำแนกออกเป็นสองประเภท คือสิ่งที่มีจิตใจครอง ได้แก่มนุษย์ สัตว์ เทวดา พรหม และอมนุษย์ทั้งหลาย อีกประเภทหนึ่งคือสิ่งที่ไม่มีจิตใจครอง เช่นดิน น้ำ อากาศ ภูเขา ต้นไม้ รวมไปถึงวัตถุสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้น ทั้งสองประเภทล้วนเป็นสภาวะธรรมที่ดำรงอยู่ตามกฎของธรรมชาติ และสภาวะธรรมนี้ก็เป็นไปตามหลักไตรลักษณ์ กล่าวคือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง ต้องประสบกับความแปรเปลี่ยน ความเสื่อม และไม่มีสิ่งใดเป็นแก่นแท้ หรือสามารถยึดมั่นถือมั่นได้ว่าเป็นตัวตนที่แท้จริง ในทางวิทยาศาสตร์ ทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นวัฏจักร ซึ่งสอดคล้องกับหลักไตรลักษณ์ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงชี้แนะไว้ พระองค์มิได้เป็นผู้สร้างกฎเหล่านี้ขึ้นมา แต่ทรงเป็นผู้ค้นพบความจริงนี้ แล้วนำมาถ่ายทอดให้ชาวโลกได้รับรู้ ดังนั้นธรรมะจึงมิใช่สิ่งที่มีอยู่เพราะพระพุทธเจ้าทรงเกิดขึ้น หรือไม่มีเพราะพระองค์มิได้เกิดขึ้น ตรงกันข้าม สภาวธรรมและกฎของธรรมชาตินี้ดำรงอยู่เช่นเดิมเสมอมา ไม่ว่าจะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นหรือไม่ก็ตาม หากเรามองให้ใกล้ตัวเข้ามามากขึ้น ถามว่าสภาวธรรมคืออะไร สภาวธรรมคือกายกับใจของเรานั่นเอง ที่กล่าวเช่นนั้น เพราะกายและใจของเราล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งธรรมชาติ3ประการ ที่เรียกว่าพระไตรลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วยความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่เป็นตัวตน ทุกสิ่งที่ดำรงอยู่ล้วนต้องมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป กายของเราก็เช่นเดียวกัน ตั้งแต่วันที่ถือกำเนิดลืมตาดูโลก ร่างกายก็ค่อยๆเติบโต และเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา จนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตที่ร่างกายต้องเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใดสามารถดำรงอยู่ได้ตลอดกาล ส่วนจิตใจหรือความรู้สึกนึกคิดก็เป็นไปในลักษณะเดียวกัน ความคิดทุกขณะเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีความคิดใดที่คงอยู่ตลอดไปอย่างถาวร ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นไปตามกฎแห่งสภาวธรรม ในเมื่อกายกับใจเป็นศูนย์กลางของสภาวธรรม ก็ย่อมต้องมีองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ซึ่งเป็นประตูรับรู้ที่เปิดรับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และธรรมารมณ์จากภายนอก แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ มิได้ตั้งอยู่ถาวร เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป คือเป็นไปตามธรรมชาติของความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีสิ่งใดยึดมั่นได้ตามหลักพระไตรลักษณ์ ในทางพระพุทธศาสนา ท่านกล่าวว่าสิ่งต่างๆที่มากระทบ ทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ล้วนเป็นวัตถุกาม ซึ่งเป็นของกลางๆที่ไม่ได้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ใคร แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความยินดีหรือขุ่นข้องหมองใจ ก็คือสภาพจิตของเราเอง หากจิตยังอ่อนแอไม่เข้มแข็งเพียงพอ เมื่อพบเจอกับสิ่งที่ชอบ ก็เกิดความยินดีพอใจ ในขณะเดียวกัน เมื่อพบสิ่งที่ไม่ชอบใจ ก็เกิดความขุ่นเคือง และมักโทษว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุให้เกิดกิเลส ทั้งที่แท้จริงแล้ว กิเลสมีอยู่ในจิตของเรามาโดยตลอด มิใช่เกิดจากสิ่งภายนอก หากจิตของเราไม่มีเครื่องเศร้าหมองแล้ว ต่อให้มีสิ่งใดมากระทบ ก็ไม่ทำให้เราเกิดความหวั่นไหวได้ ดังนั้นเพื่อให้เราเข้าใจสภาวธรรมอย่างลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติแนวทางปฏิบัติที่เป็นเครื่องมือช่วยให้จิตใจหลุดพ้นจากอวิชชา ซึ่งก็คือศีลสมาธิและปัญญา อันเป็นหลักแห่งการฝึกฝนเพื่อให้เกิดปัญญาที่แท้จริง เมื่อเข้าใจแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงเพื่อการเรียนรู้เชิงทฤษฎีเท่านั้น แต่เพื่อทำให้จิตของเราเข้าถึงสัจธรรมแห่งสภาวธรรม เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของกายและใจ ก็จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ในส่วนของการปฏิบัติธรรมนั้น แม้จะมีหลายสำนักที่เสนอแนวทางแตกต่างกันไป ซึ่งบางครั้งอาจเกิดความขัดแย้งกันบ้าง ในเรื่องของแนวทางหรือระเบียบวิธี แต่แก่นแท้ทุกแนวทางล้วนมุ่งสู่จุดหมายเดียวกัน คือการพัฒนาจิตให้สงบและเข้าถึงปัญญา เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นก็จะแบ่งแนวทางการปฏิบัติออกเป็น 3 แบบ ได้แก่ 1. การบริกรรมภาวนา ซึ่งเป็นการเลือกคำหรือวัตถุที่จิตผูกพันมาใช้เป็นเครื่องมือในการฝึกสมาธิ 2. การใช้ปัญญาพิจารณาหาเหตุและผลอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่แท้จริงในธรรมะ และ 3. การฝึกเจริญสติอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในระยะแรก การฝึกบริกรรมภาวนาจะช่วยให้จิตตั้งมั่นได้เร็วขึ้น เป็นวิธีการเบื้องต้นที่ช่วยให้ผู้ฝึกสามารถทำให้จิตจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้อย่างมั่นคง เมื่อจิตสามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น โดยไม่ถูกรบกวนจากความคิดอื่น ความสงบภายในก็จะค่อยๆเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หากปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง จนสามารถรักษาความแน่วแน่ของจิตไว้ได้เป็นระยะเวลานาน ความสงบภายในก็จะลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่จิตสามารถตั้งอยู่กับตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาอารมณ์ภายนอกอีกต่อไป นั่นคือภาวะที่จิตกลับคืนสู่ความสงบอย่างแท้จริง ในช่วงเริ่มต้นของการบริกรรมภาวนา สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การบังคับให้จิตสงบโดยทันที แต่เป็นการทำให้จิตและคำบริกรรมเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นจนเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าจิตจะฟุ้งซ่านหรือสงบ ขอเพียงให้เราสามารถรักษาการภาวนาต่อเนื่องไปได้โดยไม่ขาดสาย จนกระทั่งเกิดความเคยชิน ถึงขั้นที่แม้ไม่ได้ตั้งใจนึกถึงคำบริกรรมก็ยังปรากฏขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เช่นเมื่อตื่นนอนขึ้นมา ก็มีคำบริกรรมผุดขึ้นในใจโดยไม่ต้องบังคับ นั่นแสดงให้เห็นว่าจิตเริ่มซึมซับการภาวนาแล้ว สำหรับคำบริกรรมที่ใช้ เราสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสม เช่นพุทโธ ธัมโม สังโฆ หรือแม้แต่คำอื่นๆที่มีความหมายเชิงลึกต่อจิตใจของผู้ปฏิบัติ เพราะสิ่งที่เรามีความผูกพันทางอารมณ์ จะช่วยให้จิตเราจดจ่อได้ง่ายและเร็วขึ้น แม้ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจะสอนเรื่องการไม่ยึดติด แต่ในเบื้องต้นของการฝึกจิตนั้น การทำให้จิตยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างมั่นคงก่อน เป็นวิธีการที่ช่วยสร้างพลังจิตให้เข้มแข็ง ซึ่งจะนำไปสู่ขั้นตอนของการปล่อยวางในระดับที่สูงขึ้น เมื่อบริกรรมภาวนาอย่างต่อเนื่อง จิตจะเริ่มเข้าสู่ความสงบอย่างแท้จริง ในที่สุดจิตจะค่อยๆคลายจากการยึดติดกับคำบริกรรม และดำรงอยู่ในสภาวะที่ว่าง สว่าง และเป็นอิสระจากการปรุงแต่งทางความคิด ซึ่งเป็นภาวะของสมาธิที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง นอกจากการฝึกสมาธิผ่านการบริกรรมภาวนาแล้ว การฝึกพิจารณาธรรมก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ คัมภีร์สำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นวิสุทธิมรรค พระอภิธรรม และพระไตรปิฎกต่างให้แนวทางการพิจารณาธรรมไว้หลากหลายรูปแบบ โดยในขั้นพื้นฐานมักเริ่มต้นจากการพิจารณากายคตาสติ ซึ่งเน้นให้เห็นสภาพธรรมของร่างกายว่าประกอบขึ้นจากธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำไฟลม และพิจารณาไตรลักษณ์ที่แสดงถึงความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา หรืออาจพิจารณารูปนาม เพื่อให้เห็นความจริงของสภาวะธรรมตามที่มันเป็น ซึ่งผู้ปฏิบัติสามารถนำมาประยุกต์ให้เข้ากับชีวิตประจำวันได้ โดยอาศัยการสังเกตและพิจารณาสภาวะของกายและใจผ่านประสบการณ์ตรง เช่นตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัสสิ่งต่างๆ ใจรับรู้ความคิด ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่สามารถใช้เป็นวัตถุแห่งการพิจารณา เพื่อให้เกิดสติปัญญาและความเข้าใจธรรมชาติของชีวิต นอกจากนี้ ความรู้หรือศาสตร์ใด ๆ ที่เราได้ศึกษามา ก็สามารถนำมาเป็นหัวข้อในการพิจารณาเพื่อฝึกสติและปัญญาได้เช่นกัน เราสามารถใช้เป็นอารมณ์สำหรับการเจริญสติได้ โดยตั้งคำถามกับตนเองอย่างมีสติว่า วันนี้เราจะทำอะไร สิ่งที่ทำอยู่นี้มีเป้าหมายอย่างไร หากเกิดปัญหาจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไร การพิจารณาเช่นนี้ช่วยให้จิตจดจ่อกับปัจจุบัน และลดความฟุ้งซ่านไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น ซึ่งเป็นพื้นฐานของการพัฒนาปัญญาผ่านการดำเนินชีวิตประจำวัน เมื่อสามารถฝึกได้อย่างต่อเนื่อง จิตจะค่อยๆพัฒนาไปสู่ความสงบที่ไม่ต้องพึ่งพาวัตถุภายนอกใด ๆ และสามารถดำรงอยู่ในสภาวะที่เป็นอิสระจากเครื่องปรุงแต่งทางอารมณ์ได้อย่างสมบูรณ์ สิ่งที่เรารับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 6 ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เห็น เสียงที่ได้ยิน กลิ่นที่สัมผัส รสชาติที่ลิ้มลอง ความรู้สึกทางกาย หรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ ล้วนสามารถเป็นเครื่องมือในการฝึกสติได้ทั้งสิ้น หากฝึกอย่างต่อเนื่องในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการยืนเดินนั่งนอน กิน ดื่ม ทำ พูด หรือคิด เราจะพบว่าจิตใจเริ่มสงบมากขึ้น จะเกิดสมาธิและความสุข โดยไม่ต้องพยายามกดข่มอารมณ์ใด ๆ เพราะเมื่อเรารู้เท่าทันจิตของตนเอง ความทุกข์ที่เกิดจากความคิดฟุ้งซ่านหรือความวิตกกังวล จะค่อยๆลดลงโดยอัตโนมัติ แม้แต่ความรู้ทางโลกที่เราเรียนมา ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ ศิลปะ หรือแม้แต่การบริหารงาน เราก็สามารถนำมาเป็นอารมณ์กรรมฐานได้ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งเหล่านี้ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย ดังนั้นจึงไม่มีสิ่งใดที่ควรยึดติดจนเกินไป ซึ่งทุกสิ่งสามารถเป็นเครื่องมือฝึกจิตได้ทั้งสิ้น เป็นการแก้ไขความเข้าใจผิดของนักปฏิบัติบางกลุ่ม ที่มองว่าการฝึกสติจะต้องทำเฉพาะในสถานที่สงบ เช่นวัดหรือป่าช้า ทั้งที่แท้จริงแล้ว เราสามารถฝึกสติได้ แม้อยู่ท่ามกลางชีวิตประจำวันที่วุ่นวาย เราอาจนำเรื่องเหล่านี้มาเป็นอารมณ์ภาวนา เช่นตั้งคำถามกับตนเองว่า เราคือใครในตอนนี้ เราได้ทำหน้าที่ของตนเองดีหรือยัง หรืออย่างในการทำงานทางโลก เราอาจใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นในงานมาเป็นเครื่องฝึกสติ เช่นตั้งคำถามว่าปัญหานี้เกิดจากอะไร เราควรจัดการอย่างไร โดยไม่ให้เกิดความเครียดหรือความโกรธ เมื่อเราฝึกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เราจะพบว่าไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใด หรือเผชิญสถานการณ์แบบใด เราก็สามารถฝึกสติและพัฒนาปัญญาไปพร้อมกันได้ โดยไม่ต้องรอให้มีเวลาว่างหรือสถานที่เหมาะสมเป็นพิเศษ เพราะแท้จริงแล้วทุกช่วงเวลาของชีวิตล้วนเป็นโอกาสในการภาวนาและพัฒนาจิตให้สูงขึ้น ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงผู้ที่สามารถใช้กิจกรรมประจำวันเป็นเครื่องมือในการเจริญภาวนาจนบรรลุธรรม เช่นช่างถากไม้ที่ใช้การถากไม้อย่างมีสติจนบรรลุพระอรหันต์ หรือช่างปั้นหม้อที่พิจารณาการปั้นหม้อจนเกิดปัญญาเห็นแจ้งในความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง หรือแม้แต่ช่างทอผ้าที่สามารถนำการทอผ้ามาเปรียบเทียบกับชีวิต แล้วเข้าใจสัจธรรมจนบรรลุธรรมขั้นสูงสุด ตัวอย่างเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่ากิจกรรมทางโลกไม่ใช่อุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรม ในทางตรงกันข้าม หากเรารู้จักนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นอารมณ์กรรมฐาน โดยพิจารณาอย่างมีสติและฝึกฝนให้ต่อเนื่อง วิชาความรู้ทุกแขนงที่เราได้เรียนรู้ก็สามารถกลายเป็นเครื่องฝึกจิตให้เข้มแข็ง และก้าวสู่หนทางแห่งมรรคผลนิพพานได้ เพราะทุกสิ่งที่เรารับรู้ล้วนเป็นเครื่องรู้ของจิต และเป็นวัตถุในการสร้างสติ เมื่อฝึกฝนจนเกิดความต่อเนื่อง สติจะค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นมหาสติ กลายเป็นพลังแห่งสติที่สามารถควบคุมจิตให้อยู่ในสภาพปกติ จึงไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ จนก่อให้เกิดปัญญาญาณหรือวิปัสสนาญาณขึ้นมาได้ในที่สุด และเมื่อสติถูกฝึกฝนจนถึงขั้นสูงสุด ก็จะกลายเป็นสติวินโย หรือสติที่ดำรงอยู่ตลอดเวลาโดยไม่แยกจากกัน ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด จิตจะรู้เท่าทันเสมอ โดยสรุปแล้ว เป้าหมายของการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่อการเข้าถึงนิมิตต่างๆ หรืออาการแปลกประหลาดที่ปรากฏขึ้นในสมาธิ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องรู้ของจิต เป็นผลพลอยได้ที่ไม่ควรยึดติด สิ่งสำคัญคือการที่จิตสามารถตั้งมั่นอย่างมีสติ และพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรู้เท่าทัน จนเกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งในกฎแห่งไตรลักษณ์ และสามารถปล่อยวางได้โดยสมบูรณ์ ซึ่งนี่ต่างหากที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่พบว่าการพิจารณาธรรมตนเองยังทำได้ไม่คล่องตัว แม้จะตั้งใจคิดพิจารณาแต่กลับมีความคิดอื่นแทรกเข้ามารบกวนจนไม่สามารถควบคุมจิตได้ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติของจิตที่มักจะคิดอยู่ตลอดเวลา วิธีที่สามารถช่วยให้เกิดความเข้าใจและพัฒนาการฝึกสมาธิได้ดียิ่งขึ้น คือการกำหนดสติรู้เท่าทันความคิดของตนเอง และรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น การฝึกเช่นนี้จะช่วยให้จิตค่อยๆสงบลงเองโดยไม่ต้องบังคับ ในที่สุดความสงบจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ พร้อมกับความรู้สึกปีติและความสุขที่ลึกซึ้ง คล้ายกับผลที่ได้รับจากการบริกรรมภาวนา ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้จิตเข้าสู่ภาวะสมาธิได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธิด้วยการบริกรรมภาวนา หรือการพิจารณาธรรม หรือแม้แต่การกำหนดรู้ความคิดของตนเอง ล้วนมีจุดมุ่งหมายที่ไม่แตกต่างกัน นั่นคือการทำให้จิตนิ่งและมีสมาธิ ซึ่งเมื่อปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแล้ว ผลที่เกิดขึ้นจะเหมือนกัน คือจิตจะมีความนิ่ง สงบ และเป็นสมาธิ ซึ่งความแตกต่างที่แท้จริงของแต่ละวิธีนั้นอยู่ที่จุดมุ่งหมายของผู้ปฏิบัติ บางคนฝึกสมาธิเพื่อให้เกิดอิทธิฤทธิ์ บางคนต้องการรู้เห็นสัจธรรมของโลก ขณะที่บางคนเพียงต้องการให้จิตสงบเพื่อเข้าใจอารมณ์ของตนเอง และพิจารณาว่าตนเองมีจริตแบบใด เพื่อการปรับปรุงและพัฒนาจิตใจได้อย่างเหมาะสม ซึ่งถือเป็นก้าวแรกของการฝึกตนให้เป็นผู้มีปัญญา สามารถเข้าใจตนเองและโลกได้อย่างถูกต้องตามหลักแห่งธรรม การฝึกสมาธิจึงไม่ใช่เพียงการทำให้จิตสงบในขณะปฏิบัติเท่านั้น แต่เป็นการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งในจิตของตนเอง และช่วยให้สามารถดำรงอยู่ในโลกได้อย่างรู้เท่าทันอารมณ์โดยไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้าภายนอก และสามารถเผชิญกับทุกสถานการณ์ในชีวิตด้วยจิตที่มั่นคง การฝึกสมาธิที่ถูกต้องตามหลักมัชฌิมาปฏิปทานั้นมิใช่เพียงการทำให้จิตนิ่งสงบอย่างโดดเดี่ยว แต่คือการฝึกให้รู้จักสร้างความสมดุลในการดำรงชีวิต คือรู้จักตัดทอนสิ่งที่มากเกินไป และเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย เพื่อให้เกิดความพอดีในทุกมิติของชีวิต เมื่อเรามีสมาธิที่ดีและมั่นคง เราจะสามารถอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายโดยไม่หวั่นไหว และยังสามารถเป็นที่พึ่งพาทางปัญญาให้แก่ผู้อื่นได้อีกด้วย พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราหนีจากโลก หรือแยกตัวออกจากสังคมเพื่อแสวงหาความสงบส่วนตัวเพียงลำพัง เพราะแท้จริงแล้วเรายังคงมีความเกี่ยวพันกับโลกในหลายแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่ประกอบด้วยขันธ์ทั้งห้าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อให้หนีไปอยู่ในป่าลึกเพียงใด เราก็ยังต้องแบกร่างกายนี้ไปด้วยอยู่ดี ดังนั้นพระองค์จึงทรงสอนให้เราศึกษาความจริงของโลก ให้เรียนรู้ธรรมชาติของชีวิตและสรรพสิ่ง เพื่อให้สามารถดำรงอยู่กับโลกได้อย่างรู้เท่าทัน โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ๆ ดังในธรรมบทว่า ท่านทั้งหลาย จงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรถที่พวกคนเขลาหมกอยู่ แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ กล่าวคือ ผู้ใดสำรวมจิตได้ ผู้นั้นจะหลุดพ้นจากบ่วงมาร ซึ่งหมายความว่า โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งล่อลวงที่ดูงดงามและน่าหลงไหล ผู้ที่ไม่มีปัญญาย่อมติดอยู่ในวังวนของกิเลส แต่ผู้ที่ฝึกจิตจนถึงขั้นรู้เท่าทันความจริงของโลกได้ ย่อมไม่ตกเป็นทาสของมัน และสามารถหลุดพ้นจากบ่วงแห่งทุกข์ทั้งปวง หากพิจารณาให้ลึกซึ้งจะเห็นได้ว่า โลกที่แท้จริงนั้นก็คือร่างกายของเรานั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามกฎไตรลักษณ์ ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง เพราะเป็นเพียงการรวมตัวของธาตุทั้งสี่ เมื่อถึงเวลาธาตุเหล่านี้ก็ต้องคืนกลับสู่ธรรมชาติ เช่นเดียวกับสรรพสิ่งทั้งหลายที่ไม่อาจคงอยู่ได้ตลอดไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้เราเข้าใจความเป็นจริงของโลก ไม่ใช่ให้เราหลบหนีจากมัน แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกอย่างมีสติ มีปัญญาเห็นโลกตามความเป็นจริง และดำรงตนอย่างมีคุณค่า